ทำอะไร ปื้นทำอะไรครับ ให้อาหารอะไรครับ ให้อาหารอะไรครับผม บอกดิให้อาหารอะไร
ดูพ่อไอตัวนี้มันเชื่องมากเลย
ให้อาหารอะไรครับอาหารนกเหรอ
ใช่
โอ้ยเชื่องมากครับอุ้ยกายกรรมครับไหลลงแล้วไหลลงแล้วโอ้ยโอ้โหลองให้ไหลขึ้นดิไหลขึ้นดิเอาขึ้นดิให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลอยมันถึงด้านล่าง
ดูนะครับจะสุดข้างด้านหรือเปล่านะครับแล้วไหลขึ้นเลยนะ ดูครับว่าเขาจะขึ้นไหมครับ เอาเร็วๆเอาเร็วให้เขาตามดีทีละขั้นเลยครับ เอาแล้วเขาวิ่งแล้วโอ้โหวิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นแล้วโอ้โหสุดยอดมากเลยครับโอ้ยไวมากเลยครับเร็วๆเอาอาหารมาแล้วอย่าให้หยุดโอ้โหอาหารหล่นมากินครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหมเหมือนกายกรรมเลยเห็นไหมโอ้โห สูงขนาดไหน เอาให้อาหารเขาเร็วให้เขาเลย
ให้คนนี้
ให้คนนี้ครับโอ้ยนี่เก่งให้ดีๆเดี๋ยวเขาไม่จิกหรอกเอาเร็วให้ดีๆเขารออาหารอยู่เร็ว เร็วเร็ว เขารออาหารอยู่เร็วให้เขาดีๆเขาไม่จิกหรอกเร็ว ให้อาหารเร็ว นี่ให้ตัวบนเนี่ยตัวที่ปื้มเนี่ย
โอเคมา
ให้เขาดีๆเขาไม่จิกเห็นไหม เห็นไหมเขาบอกเขาไม่จิกเห็นไหมโอ้ยเก่งมากเลย นั่นแหละเห็นไหมลงมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมค่อยๆต่อเดี๋ยวค่อยๆต่อแล้วจะลงมาเห็นไหมลงมาแล้วเลื่อนมาแล้วลงอีกเลื่อนอีกเลื่อนอีกเลื่อนอีก เลื่อนอีกเห็นไหมเห็นไหมเขาจะลงมาเรื่อยๆเห็นไหมเลื่อนอีกเดี๋ยวเลื่อนอีกนั่งลงเลยเพื่อนนั่งลงเลยเลื่อนมาเลื่อนมาเห็นไหมเขาจะลงเรื่อยๆเห็นไหม เขาจะลงเรื่อยๆเห็นไหม โอ้โหเอาละครับมาแล้วครับลงแล้วครับลงครับโอ้โห ให้อาหารเขานะเขาลงมาแล้วอ่ะให้อาหารเขากินเร็ว โอ้ให้เขาเลยให้เขาเลยให้เขาเลย แล้วก็เขาจะเลื้อยขึ้นแล้วเห็นไหมโอ้เห็นไหมเลื้อยขึ้นแล้ว เหมือนจะกายกรรมเลยเห็นไหมเหมือนกายกรรมเลยโอ้โหมาครับสูงขนาดไหนมาเลยครับมาเลยครับโอ้โหสูงมากเลยสูงมากสูงมากอ่ะเก่ง โอเค เห็นไหมครับลงมาครับลงมาแล้วนะครับโอ้โห ลงมาแล้วครับโอ้โหมานี่เร็ว
พ่อมันขึ้นมาแล้ว
ว้ายขึ้นด้วยโอ้ยลงมาแล้วครับ โอ้ยเก่งครับเก่งครับเก่งครับ โอ้โหเก่งมาก โอ้นกน่ารักครับโอ้โหมาหลายตัวเลย